เปลี่ยนกันรุนซิ่ง boost เพิ่มขึ้นทันที แรงกว่าทนกว่า ถ้าคุณไม่ชอบความรู้คลิปนี้เลื่อนผ่านไปเลยเพราะมันเหมาะสำหรับคนที่ชอบเลือกของคุณภาพเท่านั้น วันนี้มี special guest พิเศษมาผมครับ Lenso Wheel
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
เปาจาก Lenso Wheel แนะนำเองนะรู้จักอยู่แล้ว
ครับ
<laughs> โอเควันนี้ Lenso Wheel ทำอะไรเอ่ย
ก็วันนี้จะมาถ่ายคอนเทนต์เกี่ยวกับการุนครับผม
โอเคอยากถามเปาก่อนว่าระบบกันรุนในเทอร์โบอ่ะเปารู้ไหมมีหน้าที่ทำอะไร
ไม่รู้เลยครับพี่เห็นมันเป็นเหรียญคืออะไรเนี่ยพี่
เอาง่ายๆแล้วกันสำหรับคนที่ไม่รู้เนี่ยกันรุนก็คือมีหน้าที่ประคองตัวแกนเทอร์โบเอาไว้ให้อยู่ตำแหน่งที่มันต้องการหมุนอ่ะพูดง่ายๆอย่างนี้แล้วกัน boost ทองเหลืองกันสึกเหมือนลูกปืนอ่ะแต่แทนที่เป็นลูกปืนมันเป็นทองเหลืองแทนถามคำถามก่อนคืออะไรวะเพราะว่า boost ซิ่งอันนี้ boost อันนี้
เออ
boost ของเดิม
อ่า
อันนี้ boost เดิม
อ่าอันนี้ผมไม่รู้เลย
เอาไม่รู้นะ
อ่าไม่รู้เลย
ร้านไหน boost ซิ่งรู้ไหมอันนี้
อันนี้รูเยอะมันน่าจะซิ่ง
อ่ะ มาแล้วเห็นไหมต้องการรู้แค่นี้แหละแล้วเปายกให้กล้องดูหน่อยอ่ะซ้ายขวา
มันน่าจะซิ่ง อ่า นี่ครับนี่นี่รูมันเยอะเดะนี่
ทำไมอ่ะทำไมพอยูแล้วมันต้องถึงซิ่งไม่เข้าใจ
อ่ามันต้องพิเศษไงพี่มันมีรูเยอะอ่ะพี่
เอาง่ายๆอะไรที่เปาเห็นว่ารูเยอะมันแปลว่า
ซิ่ง
ซิ่ง
อ่า
สิบรูได้ไหมสิบรูไปเลย
ได้ถ้าพี่ทำได้ผมก็เอา
คำถามต่อไป
ครับ
ข้อดีของ boost ซิ่งคืออะไรเปา
ก็อาจจะแบบบูทได้เยอะ
หมายถึงว่าเปลี่ยนนี่แล้วปุ๊บเทอร์โบทำ
อ่า
boost เพิ่มมาได้เลยเหรอ
ใช่
เย้
อ่า
มันเจ๋งงั้นเลยเหรอ
อ่าแล้วก็
แล้วเปามีอื่นสงสัยไหม
อาจจะรูเยอะน้ำมันอาจจะเข้าไปเยอะ
เย้คำถามนี้ดีรูเยอะน้ำมันจะเข้าไปได้เยอะ
อ่า ใช่
ทำให้มันไม่ไหม้เพราะน้ำมันเข้าไปเยอะ
ถูกพี่
มีเหตุผล
อ่าโอเค
โอเคมีเหตุผล boost ในการทำงานในเทอร์โบอ่ะนอกจากปริมาณน้ำมันที่ต้องเข้าไปเลี้ยงในเทอร์โบแล้วอีกอย่างหนึ่งคืออะไรเปารู้ไหม
ไม่ทราบพี่
แรงดันคนจะมองแค่เรื่องไหนคือมองด้านปริมาณ
ครับพี่
น้ำมันเพราะเปาไม่เคยคิดเรื่อง pressure ใช่ปะคิดแค่ว่ากูจะเจาะรูให้มันเยอะเพิ่มขึ้นเพื่อต้องการให้น้ำมันมันเข้าเยอะขึ้น
ไม่เคยพี่ ใช่พี่
ถูกปะ
ใช่
ถูกปัญหาชาร์ปอกชาร์ปก้านส่วนมากที่มันจะไหม้หรือมันทลายหรือมันพังปัญหาหลักๆผมเห็นก็คือปั๊มมันพังก่อน
อ่าใช่พี่ใช่
ถูกไหม ปั๊มน้ำมันเป็นตัวสร้างแรงดันเมื่อมันพังปุ๊บชาร์ปอกชาร์ปก้านมันมีน้ำมันไปเลี้ยงไม่ pressure ก็จะพัง
ใช่พี่ ครับผม ใช่พี่
ดังนั้นส่วนมากรถ Evo รถ จี ที อาร์ อย่างเงี้ยจะมีเกจวัดจากโรงงานมาเลยตัวหนึ่งไปเก็บวัดแรงดันน้ำมันเครื่องทำไมเขาไม่วัดปริมาณน้ำมันเครื่องอ่ะเปล่าทำไมเขาวัด
ครับผม
pressure แทนนี่ไงตรงประเด็นยัง
เพราะ อ่าโอเค
เคยเห็นเกจวัดในรถยนต์ที่วัดปริมาณน้ำมันเครื่องปะว่าอัตราการไหลน้ำมันเครื่องมีไหมไม่มีนะ
ไม่มี
มีแค่เกจวัดน้ำมันเครื่องที่วัดอะไร
เพชเชอร์ใช่พี่
pressure งงปะแล้วพอมาทำกันรุนทำไมทุกคนไม่เห็นเมียวัด
เออ
pressure เลยเทอร์โบเลยเจาะรูใหญ่เลยเอาน้ำมันเอาเข้าเยอะนี่ไงตรงประเด็นยังเดี๋ยวดูคำตอบกันว่าเกิดจากอะไรเดี๋ยววันนี้จะมีเครื่องทดสอบกันรุนแบบพิเศษมาให้เปาลองดูนะ
อ่าเพราะอ่า ได้พี่
โอเค
อันนี้คืออะไรเนี่ยพี่ พาผมมาดูปั๊มเหรอ
อันนี้จะเป็นเครื่องทดสอบ pressure ไง
ครับ อ๋อ
อธิบายคร่าวๆก่อนเครื่องทำงานยังไงนะปกติเครื่องยนต์จะมีปั๊มน้ำมันตัวนี้เปรียบเสมือนปั๊มน้ำมันเครื่องรถยนต์นะเปา
ครับผมครับพี่
ปั๊มขึ้นมาแยกสามทางตรงนี้ท่อนี้เปรียบเสมือนกับน้ำมันน้ำมันไปเลี้ยงที่ camshaft
ครับผม
ชาร์ปอกชาร์ปก้านแล้วแต่ทั่วไปข้างบนที่มาข้างบนนี้คือไปเลี้ยงที่เทอร์โบ
ครับ เทอร์โบครับผม
เทอร์โบจะวางบนนี้นะครับเดี๋ยววางให้ดูนี่นะตรงนี้เข้าใจตรงกันนะก็คือปั๊มน้ำมันเครื่องออกมาที่ชาร์ปอกชาร์ปก้านลูกสูบท่อนี้
ก้าน ครับผม
อีกท่อหนึ่งไปที่เทอร์โบ
เทอร์โบ
คราวนี้คุณจะเห็นแล้วว่าน้ำมันจะแบ่งเป็นสองส่วนหลักๆเดี๋ยวมาดูกันว่าเมื่อคุณเจาะกันรุนเป็นกันรุนซิ่งเพิ่มขึ้นแล้วมันเกิดมหันตภัยพิบัติอะไรเกิดขึ้น สำหรับแบบแรกเราทดสอบโดยการใช้เทอร์โบมิตซูบิชิของแท้จากโรงงานนะของใหม่ป้ายแดงนะเปากันรุนจะเป็นระบบกันรุนแบบเดิมๆคือมีน้ำมันแค่รูเดียว
ตัวเดียว
พูดง่ายๆว่าไม่ใช่บูสซิ่งเดี๋ยวมาดูกันว่าเมื่อเปิดระบบแล้วเนี่ย pressure จะอยู่เท่าไหร่น้ำมันไหลกลับลงมาจากเทอร์โบอยู่ที่ประมาณไหนการทดสอบทุกแบบจะใช้มอเตอร์ตัวเดิมปั๊มขนาดเท่าเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะ factor ตัวเดียวที่เราเปลี่ยนไปก็คือเทอร์โบโอเคนะ เริ่มเปิดครับ เท่าไหร่ครับเปา
สี่จุดห้าพี่
ตีไปเลยครับว่า สี่จุดห้า สี่จุดห้า หมายความว่าอะไรหมายความว่าตอนนี้ทั้งในระบบเนี่ยไม่ว่าน้ำมันที่มาเลี้ยงที่เทอร์โบหรือน้ำมันที่ไปเลี้ยงที่เครื่องยนต์ก้านสูบ
ครับผม
camshaft ต่างๆจะมีประมาณ
ครับ
สี่จุดห้า ตอนนี้นะผมครับสำหรับเทอร์โบลูกที่หนึ่งถามว่าทำไมน้ำมันออกมาถึงน้อยเพราะว่าเขาออกแบบมาให้น้ำมันไปเลี้ยงชุดกันรุนเนี่ยมีหน้าที่ในการเลี้ยงเหมาะสมสำหรับรอบที่ใช้งานประมาณแสนรอบดังนั้นรอบที่ใช้งานคือน้อยน้ำมันที่เข้าที่น้อยเนี่ยมันเพียงพอการใช้งานของเทอร์โบ
ครับผม
standard อยู่แล้วสำหรับรอบสองนะเปา
ครับพี่
เราจะเอาไส้กลาง ที ดี ศูนย์สี่ แต่นี่เป็นของกอล์ฟจากจีนนะหน้าตาดูดีทุกอย่างดูดีมากเสื้อกลางจีนแต่ใส่บู๊ซิ่งของ FLEX นะนี่นะเลาะรูเยอะชอบไหม
ครับ ชอบเลย
อันนี้สามรูเต็มๆเดี๋ยวดูว่า pressure มันจะเปลี่ยนไปไหมเมื่อกี้เท่าไหร่เปา
ครับผม
สี่จุดห้า
สี่จุดห้า
จำได้นะโอเครอบสองเปลี่ยน
ได้ครับ
โอเคแน่นแล้วนะให้หน้ากูเปียกนะเว้ย อ่ะเปิดครับผม อยู่เท่าไหร่
สามพี่
จากเท่าไหร่เมื่อกี้
สี่จุดห้า
สี่จุดห้า
แล้วมันหายไปไหนพี่
หามันดิ
อ๋อ
สำหรับลูกที่สองคุณจะเห็นว่า pressure drop จาก สี่จุดห้า เหลือแค่ สาม เพราะว่าน้ำมันส่วนใหญ่มันไหลทิ้งออกหมดโดยไม่มีการกักเก็บ pressure เอาไว้ดังนั้นการที่น้ำมันไหลออกเยอะแบบนี้ไม่มีผลดีกับเทอร์โบมันต้องดูสองส่วนทั้งปริมาณน้ำมันที่ไหลเข้าไปและ pressure pressure จาก สี่จุดห้า เหลือแค่ สาม เพราะว่าเสื้อกลางของจีนกลึงมาไม่ได้คุณภาพและขนาดไม่ได้มาตรฐานมันเลยทำให้น้ำมันไหลทิ้งโดยที่ไม่ได้ประโยชน์อะไรและยังสูญเสียแรงดันคราวนี้รอบที่สามเดี๋ยวให้เปาเป็นคนรื้อบูชซิ่งเมื่อกี้ที่อยู่ในนี้ถูกปะ
ยังไงพี่ อ่าครับพี่
รื้อออกมามาใส่ในเทอร์โบ FLEX มันต้องเหมือนกันเดก็แค่รื้อบูชออกมามาใส่ในเทอร์โบ
อ๋อ
FLEX มันก็ควรจะเหมือนกันป่ะ
อ่า
pressure
ใช่ดิพี่มันต้องเหมือนกันโอ้โห
ก็ลองดู เดี๋ยวไปลองดูอ่ะรื้อออกมา ตอนนี้กำลังจะเปิดตัวฝาครอบเพื่อเอาชุดกันรุนออกมานะครับดูนะตัวเดิมนะครับเสื้อจีนบูทซิ่งของ FLEX ถอดออกมา โอเคปะถือไว้ก่อนในมือนะครับต่อไปเราจะเอากันรุนตัวนี้ใส่เข้าไปที่เสื้อกลางของ FLEX ตัวนี้นะครับคนละตัวนะทำไมต้องทำแบบนี้ปะรู้ปะ
ไม่ไม่รู้พี่
เพราะว่าจะต้องไม่มาเถียงกันไงว่าก็เพราะกันรุนคนละตัวไง
อ๋อ
ก็เอากันรุนตัวที่มันมีปัญหานี่แหละที่น้ำมันมันร่วงอ่ะเหลือเหลือสาม
อ่าอ่าอ่า ครับผมสามพี่
ไปใส่ตรงนี้อ่ะใส่เข้าไป สำหรับรอบที่สามลูกนี้เสื้อกลางจะเป็นของ FLEX นะผมครับนี่นะ
อ่านี่ครับเป็นตัวนี้
ไม่เหมือนลูกเมื่อกี้นะเข้าใจนะเสื้อกลางของ FLEX แต่เป็นกันรุนของลูกที่สองดึงมาให้ดูเอาตัวเดียวกันนี่แหละถอดมาให้เห็นเดี๋ยวเปิดมานี่คือ pressure แม่งร่วงในหน้าแหก
ตัวใครตัวมันนะพี่
อ้าวเปิดครับ เท่าไหร่
สี่ครับ
อ่าร่วงไหม
มึงเพิ่มมาจากไหนหนึ่งอ่ะพี่
ไม่รู้กันรุนตัวเดียวกันนะ
มาได้ไงอ่ะ
ปิดก่อน ลูกที่สาม pressure ขึ้นมาจากสามมาเป็นสี่เพราะว่าค่า clearance ต่างๆที่อยู่ในเสื้อมีการกลึงมาอย่างถูกต้องเพราะการออกแบบชุดกันรุนของ FLEX ทุกรุ่นจะต้องผ่านการ test แรงดันแบบนี้นี่คือมาตรฐานของเรา ความหนืดของน้ำมันมีผลต่อ pressure ที่ทดลองหรือไม่มีครับ pressure จะเพิ่มมากขึ้นเมื่อน้ำมันมีความหนืดมากขึ้นหรือเบอร์น้ำมันที่มันเยอะขึ้น pressure จะสูงขึ้นอีกอย่างนึงคือความร้อนน้ำมันเครื่องเมื่อผ่านความร้อนขึ้นไปที่ถึงร้อยองศาแล้วน้ำมันที่ร้อนกว่าย่อมมีความหนืดที่ลดลง pressure ก็จะต่ำลงสรุปวันนี้เราได้อะไรบ้างคำถามยอดฮิตคำถามที่หนึ่งครับเราสามารถเอากันรุนเดิมเนี่ยมาเจาะรูใหญ่เพิ่มขึ้นเองหรือเมื่อเจียเพิ่มทำให้ร่องน้ำมันมันใหญ่ขึ้นเองได้ไหมคำตอบคือถ้าเกิดเจาะไปแล้วแล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่า pressure ทั้งหมดของระบบมันไม่ตกข้อที่สองคือคุณจะวัดยังไงว่าการเจาะของคุณมันใหญ่พอหรือเล็กพอดังนั้นการเจาะทุกอย่างที่เจาะเองเจียเองมันเป็นแค่เหมือนกับจิตวิทยาเจาะแล้วรู้สึกสบายขึ้นแต่เหมือนที่บอกไปแล้วว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้มีการทดลองออกแบบที่ดีการเจาะนั้นไม่ได้มีผลอะไรเลยมันทำให้น้ำมันออกเยอะขึ้นจริงแต่ pressure คุณเสียไปนะครับผมโอเคนะคำถามต่อไปเราสามารถซื้อชุดกันรุนซิ่งของ FLEX ไปเปลี่ยนใส่ในเทอร์โบจีนได้หรือไม่เหมือนทดสอบไปแล้วว่าลูกที่สองกับลูกที่สามไม่ทดสอบไปคือใช้กันรุนซิ่ง FLEX เหมือนกันแต่เสื้อต่างกันเห็นแล้วว่า pressure มันหายไปทันทีเมื่อคุณไปใส่เสื้อที่มันไม่ได้มาตรฐานดังนั้นการซื้อไปใส่ใส่ลงไปใส่ได้แต่ใส่ลงไปแล้วผลตอบรับมันจะดีขึ้นหรือเปล่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่กันรุนอย่างเดียวมันขึ้นอยู่ที่ตัวเสื้อของเทอร์โบด้วยค่าต่างๆในการกลึงมีรายละเอียดเป็นไมครอนดังนั้นมันมีความสำคัญมากในการกลึงเสื้อข้างในเหมือนที่บอกว่าเทอร์โบจะทนหรือไม่ทนไม่อยู่ที่กันรุนอย่างเดียวมันอยู่ที่ออกแบบเสื้อข้างในด้วยนะครับผมโอเคตรงนี้นะสุดท้าย
ครับผม
ขอฝากลูกค้าเดนโซ่ด้วยลูกค้าพี่ด้วยไม่ใช่ว่ามีกันรุนซิ่งแล้วมันจะซิ่งตามชื่อ
ครับ ครับผม
มันจะสูญสิ้นชื่อก็วันนี้แหละที่บอกเลยนะโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์เลนโซ่วิวแล้วก็สยามกูรูนะครับผม
ครับก็วันนี้ขอบคุณพี่ใหม่มากครับสำหรับความรู้ขอบคุณครับ
โอเคครับ